ไหน
น้ำจะมา
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาทำอะไรคะ
นี่ นี่น้ำจะมานี่ นี่จุดๆนะคะ
น้องมาทำอะไรคะ
น้ำจะนี่
น้องชอบไหมคะตรงเนี้ย
ชอบ
ไหนน้องแนะนำซิอันนี้ตัวอะไร นี่นี่คืออะไร
เอ้ย
อันนี้คืออะไร
นี่แต่ว่าเราไม่
เฮ้ยไม่ใช่ นี่อะไร อันนี้อะไร
นี่สไปเดอร์แมนจะฟังสไปเดอร์แมน
อันนี้กับอะไรนะกัปตัน
ตับตาไม่ได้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 ตับตาไม่ใช่แต่ว่าเราไม่
อันนี้อ่ะเนี่ยเนี่ย
ตับตาไม่ได้
น้องน้องอันนี้อ่ะ
ตับตาไม่ได้
นิชาเนี่ย
สไปเดอร์แมนตัวพ่อเลย
แต่ว่าเราไม่
แล้วฝั่งนี้อ่ะ
สไปเดอร์แมนอยู่สไปเดอร์แมน
เอามา
เอาไม่ได้ลูกเอาไม่ได้
ยกไม่ได้เขาล็อกไว้ก่อนเขาล็อกชี้อย่างเดียวชี้อย่างเดียวจับดูได้ เอาออกไม่ได้หรอก มันคือสไปเดอร์แมน
โอ้ adventure เฮ้ย นั่นไง The อะไรอ่ะ
หนู
The Hulk โอ้โห โอ้โห ทำไมอ่ะ
เอาไม่ได้
ฮะ
เอาไม่ได้ พ่อเอามา
ฮะ
หนูเอาไว้ไม่ได้
เอาไปไม่ได้หรอกดูอย่างเดียว
ไม่เอาดู
ฮะ
แม่
เอาโอเค นิชาบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวไปดูที่อื่นไหม
นี่
อันนิชาบ๊ายบายก่อน
ให้ดู
ชาบ๊ายบายก่อน
เลย